พี่น้องทักทายเด้อนี่ จากจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้องนี่บ้านพี่สาวเด้อคุณนะธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้อง แน่แน่แน่ นี่ น้องนี่นาได้อพี่น้องมาดามแจ๋วมาบ้านเฮากะ นี่ล่ะบรรยากาศ เอาบรรยากาศท้องทุ่งนามาให้เบิ่ง โอ้ยนี่นาเล่นม่วนเล่นนำ ควายน้อยเนาะ โอ้ยพุ่นน่ะ ตัวแม่เพิ่น นี่ อ้าวเฮ็ดเพาะฝ้ายตัวนั้นพี่แต่เก็บแม่ เก็บเก็บ เอาเอามีดมาพี่พลอยเอามีดให้เขาเนี่ย เออแกได้อยู่บ่เออ เอาจิ้ม มาเก็บเห็ดฝ้ายนำกันพี่น้องอ่อนๆอยู่เลยนี่ดอกบักใหญ่เนาะพี่แต่เนาะ
อืม
ปาดให้เบิ่งแน่เออ
อ่อน
บ่เออบ่ปาดดอกขูดๆเอาแบบนั้น
เพิ่งเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
มันเกิดแม่นบ่
เกิด
โอ้ยอันบักเริ่มเริ่มเลย
โอ้ย
นี่
เพิ่งเกิด
นี่อีกสองดอก เอาเอาล่มข่อยไปแล้ว
อีกสองดอก
โอ้ย นี่อีกสองดอกพี่น้องงามๆเลยเนาะพี่แต่เนาะ
อีกสองดอก
อันนี้อีก
โอ้มาแตกง่ายเถอะพี่น้อง
เอองามงาม นี่อีก
นี่ โอ้
นี่อีก
เอาแกงแรงอยู่ตัวนี้
นี่นี่อีกพี่แต่หน่วยหนึ่ง
เดี๋ยวพ่อเด็กแกงแรงอยู่ตัว
นี่ เขาเก็บได้ไหม นี่อันใหญ่ด้วยนี่มันมีอยู่ในนี่อยู่นี่
เออดอกหน่อยก็มีดอกใหญ่ก็มีพวกเผือกเกิดพี่น้อง
เออ เอาของเกิดใหม่
อย่าปากอย่าปากมึงสิมาเก็บนะ
นี่อันอีก บ่ปากติ
อืม
ปากบ่ได้บ่
ปากดังบ่ได้เดี๋ยวมึงสิมาเก็บนะ
บ่ อาศัยอีกบ่ตานี่
โอ้ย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 อุ้ยเป็นแผ่นอยู่ โอ้ยถมไว้ถมไว้มื้ออื่นจะมาเอาไหม
อือฮึอีกดอกนึงนี่มีดไหมให้จิ้มเนี่ย เออนี่ นี่พี่น้องเห็ดเพาะกำลังน่ากินเลยอันนี้บ่แม่นบ่ อ่ะ อันนี้อีกดอกนึง
นี่นี่นี่สอง
นี่ อุ้ยสองดอก
นั่นเอา
ไหนดูซิ เออดอกปักใหญ่หนึ่ง
ถมไว้มั่วนี่เดี๋ยวมันเกิดใหม่อีก
เออ นี่พี่น้องอ่ะ นี่ดอกนึงพี่น้อง นี่
พี่
ใส่พี่แต่ใส่น้องเบิ่งน้ำนี่
พี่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 
อุ้ยงามแท้ให้เบิ่ง อุ้ยดอกเบิ่มเลย แงะแงะน้องนะเออ
อ่ะ
อุ้ยดอกใหญ่อยู่
ใหญ่ยังมาทาน
อันนี้เฮ็ดเพาะฝ้ายมันบ่พี่แต่
อ่า
งามงามพี่น้องเอามาเก็บเห็ดนำกันมานี่ดอกหนึง
เนี่ย
อุ้ยนี่พี่พี่เผยมันอยู่ข้างล่าง
ฝ่ายคือว่าฝ่ายแล้วมันจุก มันจุกโห
ใส่อันนั้น
โอ้ย
ใส่มีด
โอ้ยมันมีดอกเล็กๆนำ
ดอกเล็กก็จะสอบเอา
เอาขึ้นมาแล้วแม่
นี่ดอกหนึงนี่ดอกหนึง
อุ้ย ใส่มาบังงามแน่
นี่นี่แตก
นี่ดอก
นี่อันนึงดอกนึงนี่มันแตกพี่เผยนี่
บักใหญ่
เออนี่ดอกหนึงเอา
เออเดี๋ยวพี่แต่ล่อ
เอามีดมามันนี่
เอามีดมาให้น้องก่อนนะนี่
ปุ่นสองดอก
เอาบ่ได้ไหม เออโอ้ยพี่เผยมันจะโดนเห็ดดอกมันโอ้ได้แล้วเอาเล็บแกะเอา นี่ ได้แล้ว
นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งแตก
โอ้
เออ
เรียบ
นี่ดอกนึง โนไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
นี่ ไปบังดอกนี่ไปบังดอกนี่ปะ
แตก เจ็บ
เอา
จิ้มจิ้มให้เก็บเนี่ยโอ้ย
เอาโอ้ย อ่า
สวยงามมาก สวยงามนามกรกระตาเข้าใส่พี่เผยเออ อุ้ยสวย
นี่เสือมันก็ยังมี
เออแมนอยู่มันดอกอุ้ยพี่แต่อย่าพึ่งมันเป็นดอกน้อยมัน
ดอกหน่อย ดอกหน่อยอย่า
พี่เผยกระต่ายเขาเนี่ย
อย่าเคลียร์ขึ้นมาเดี๋ยวถมไว้
เดี๋ยวมันวันเบิด นี่
เดี๋ยวเทซะก่อน
นี่ อุ้ยเดี๋ยวจะสิกำง่างเลยพี่น้อง
เอาเอาใส่ก่อน
นี่อีกอันนี้อีก นี่อุ้ยไม่ดอกน้อยมัน
อืมเดี๋ยวถมไว้
ถมไว้ก่อนถมไว้ก่อน อันนี้ว่าแม่นดอกนึงบ่นี่ นี่ดอกนึง
นี่ มันเป็นเสือล่าเป็นแผ่น
อ๋อ เห็ดมันเกิดจากเชื้อราเนาะ ผู้ประสบการณ์ในการเก็บเห็ด ใส่เบิ้งขอเบิ้งกระตาดู นี่พี่น้อง ได้แน่เลยเด้ได้แกงแรกอะเด้นี่ถ้วยเอาเจาะเลยเด้โอ้ย
นี่น่าจะเสีย
นี่เม็ดหนึ่งสองอันเลย
พริกสองขั้วอืม
อุ้ยสามเลยพี่แดง
นี่ดอกหนึ่ง
ใส่มาให้น้องเบิ้งกำแน่
มาเม็ด
อ๋ออันหนึ่งอันหนึ่งสามสามดอก เออพอพีชเป็นบอกมันคือเม็ดตัวนี้นะ
นี่ดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่ง
งามๆอ่อนๆพี่น้อง
นี่ดอกหนึ่ง
แม่นอยู่บ่พี่น้อง
แม่นเห็ดแม่นเห็ดโอ้ย
แม่นอยู่ นี่ เห็ดโหหนังพี่น้อง
เห็ดพอหนังใส่มาเบิ่งในโอ้ยอันนั้นดอกหน่อยมัน
โอ้ย โอ้ยผมไว้มันใส่บ่
อุ้ยมันแตกเออ
คือบ่เป็นผงหน่อย
ใส่เบิ่งเห็ดดอกเห็ดเนี่ยอุ้ยเห็ดพอหนังอ่อนๆเลยคุณนะพี่น้องเห็ดพอฝ่ายดอกบักใหญ่ๆแต่จิ้มขึ้นมาแล้วใส่เบิ่งใช่ไหมอุ้ย
อืม สองดอก
ใช่สองดอก นี่ งามๆเลย อือฮึมีแค่สองดอกนี่ อ่อนๆอยู่ด้วยพี่น้องงามๆ อันนี้ก็เป็นต้นผักติ้วพี่น้อง ต้นผักติ้วนะคะ จากที่บอกพี่น้องผักติ้วผักติ้วนี่เขาใส่ ทางอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเพิ่นสิปลูกเพิ่นสิมันจะขึ้นตามป่าเป็นผักธรรมชาติเด้อพี่น้อง ผักติ้วนี้ส่วนมากคนก็สิเอาไปเฮ็ดใส่แกงแทนอ่าบักสมพี่น้อง อันนี้เป็นแกงใส่เห็ดเนาะมื้อนี้มาดามแจ๋วได้เห็ดมา ได้เห็ดมาก็เลยมาเก็บผักติ้วนะคะ เก็บผักติ้วในป่าเห็ดนี่แหละพี่น้อง อืมป่าเห็ดดงเห็ดนี่ เอายอดอ่อนๆมัน นี่ค่ะ นั่นก็เป็นดอกขาวสะพัง นี่ผักติ้วนะคะ พี่น้องเก็บเอาจากกำหนึ่งเนาะมื้อนี้สิเอาไปแกงใส่เห็ดนี่ค่ะ เห็ดที่เฮาได้กะ นี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาหาต่ออีกจักหน่อยนึงเนาะเพื่อได้ตื่มกันนี่ก็ได้เป็นถ้วยแล้วล่ะพี่น้อง หลายเติบอยู่เห็ดพอเนาะเห็ดพอหนังกับเห็ดเพาะฝ้ายนะคะ ใส่ลงไปน้ำกันนี่พี่น้องเออเห็ดขอนแม่นบ่เห็ดบดหรือเปล่า มาเบิ่งในเห็ดขอนบ่นี่น้องเจอ เห็ดกินได้ไหมเห็ดแบบนี้โอ้ยพี่น้องเห็ดพอหนังมันแก่แล้วเนาะพี่แดงลองขึ้นมาเบิ่งเบิ่งมันแก่แล้วบ่
แก่แล้วจนแข็งเลย
แก่แล้วบ่โอ้ยเสียดายแท้ มาบ่ทันพุ่นน่ะอยู่ทั้งทั้งเงาพุ่นก็มี เก็บผักติ๋วเอาหยอดเอาแต่หยอดอ่อนๆมาพี่น้อง
ของบ้านเฮาบ่อื่นไป
เนาะ เจออันนึง
ฝนตกมามีของกิน ฝนแรงแห่งแผ่นดิน ห้วยบึงน้อง
เออเออหมดกัดข่อย
ว่าไปยังแก่แก่โอ้
แก่จังไดมันอ่อนอยู่
แก่น่ะ
โอ้จังไดจังว่าแก่ อันนี้ก็ผักกีโดนพี่น้องผักกีโดนขึ้นข้างทาง นี่ผักกระโดนน้ำหรือเปล่านี่เห็นบ่ กระโดนน้ำมันบ่ยอดงามๆเลยใครหูจักผักกระโดนเนี่ยพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเด้อผู้ใดหูจักผักกระโดน กินเมียงไม่เป่งนี่ย่างแซ่บได้ฮอพี่น้องรสชาติสิออกฝาดๆกินกับป่นกับแจ่วกับลาบแซ่บอืม นี่
ไปดูกินกันหยังกระแสบ
งามงาเออถ้าลวกโอ้บ่ต้องลวกเนาะผักกระโดนบ่แม่นผักกระเดาดอกม่วงพี่น้องเขียวเสวย
เอาไว้ฟ้าลั่นไปเนาะ
อ๋อฟ้าลั่นฟ้าลั่นดังโป๊ะ ลักบักม่วงอีกแล้วพี่น้องต้นห้องพี่สาวเด้อ ลักกระโดด อืมเจ้าของบ่อยู่ลักเอาโลด บรรยากาศลงไร่ลงนาเตรียมตัวไถไร่ไถนาพี่น้อง